บรรยากาศการทดสอบทักษะวิชาการ ของโรงเรียนการกุศลวัดบูรพานะเป็นการสอบภายใน ห้องนี้ก็เป็นการสอบวิชาอะไรลูกวิชาอะไร ภาษาไทยของชั้นระดับชั้นป สาม ตั้งใจสอบกันทุกคนนะครับป สาม หรือปไหนป สาม เนาะป สี่ ด้วยบ่ป สาม ด้วยป สี่ ด้วยเอ้าใครอยู่ป สี่ อ๋อใครอยู่ป สาม อ๋อ แล้วจะจะไม่ได้ถามพี่ป สาม พี่พี่พี่ป สี่ ว่ะแบบนี้ อืมอ้าว นะครับอันนี้เป็น สอบ กลุ่มสาระภาษาไทยนะครับ ตั้งใจสอบให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะ อ่ามีสามเณรมาสอบด้วยหนึ่งตัวอ่ะ สามเณรเขาเรียกตัวหรือเรียกอะไร นะเขาเรียกอะไรครับสามเณร เอาภาษาไทยเขาเรียกอะไรสามเณร คนองค์ตัว ก็ไก่สามเณรหนึ่งองค์สามเณรหนึ่งตัวสามเณรหนึ่งคนสามเณรหนึ่งรูป เขาเรียกอะไรเอา เรียกรูป
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียงตามเลขที่นะคะ
อันนี้ก็เป็นห้องที่สองนะครับที่มาเยี่ยมชม ชั้นอะไรลูกชั้นอะไรป ห้าวิชาอะไรครับวิชาอะไรครับ อ๋อภาษาไทยป ห้า อ่าพยายามตั้งใจทำข้อสอบนะครับ ให้ได้ภายในเก้าสิบนาทีนี้ให้ได้ถูกทุกข้อนะครับจะได้ อ่ารับรางวัลนะถ้าใครถูกทุกข้อเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ได้รางวัลแล้วครับ การทดสอบความรู้ตัวเอง นะครับ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์คะ มั่นใจไหมคะ อ่านหนังสือไหมเมื่อคืนนี้น่ะ เอาอ่านอยู่ค่ะ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คิดว่าคิดว่าจะได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงหรือเหรียญตะกั่วครับ ไม่รู้ สวัสดีค่ะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ อ๋อส่ายหัว เป็นยังไงฮะมันยากบ่คิดคิดว่ามันจะยากบ่หรือยังไง ยากอยู่ได้อ่านหนังสือไหมคะ ไม่ได้อ่านเล่นแต่เกมบ่ เกมก็ไม่ได้เล่นได้ทำอะไรนอนฝันอยู่ <laughs> อ่าอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะครับนี่ห้องหนึ่ง ของปอไหนครับนี่ครับปอไหนครับนี่ปปหกวิชา ภาษาไทยโอ้ภาษาไทยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือน้อยเปอร์เซ็นต์ เอาให้ได้นะครับเอาให้ได้นะครับ ตั้งใจทำใจเย็นๆอ่านให้ครบทุกข้อ เป็นการซ้อมนะครับทดสอบความรู้ของเรา อืม ต้องให้ได้เหรียญทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เหรียญทองแล้วนะครับ ได้เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง อันนี้ทดสอบวิชาอะไรครับ คณิตศาสตร์อ๋อคณิตศาสตร์ ปไหนครับเนี่ยปไหนครับปห้าอ๋อมีแต่คนตั้งใจเลย ตั้งใจทำตั้งใจทำนะครับ โอ้ ยากไหมครับยากไหมลูกยากอยู่ ขาดขาดสองคน ไปไหนเนาะติดโควิดบ่เหรอ อันนี้ชั้นอะไรครับปไหนครับ ทดสอบวิชาอะไรครับ อ๋อวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ ยากไหมครับข้อสอบยากไหมครับ พอทำได้ อ่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ สองเปอร์เซ็นต์ ยังไงยากไหมคะ ไม่ค่อยยากให้ได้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 เหรียญทองให้ได้เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง สอบวิชาอะไรครับ วิทยาศาสตร์ปไหนลูกนี่ปห้าข้อสอบยากไหมคะ ไม่ยากเนาะยากไหมลูก ไม่ค่อยยากโอ้จะไม่ได้เหรียญทองหมดทุกคนหมดเลย <laughs> ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าตั้งใจทำข้อสอบด้วยความรอบคอบ นี่เอาคำขวัญวันเด็กมาใช้เลยนี่ ค่อยๆอ่านใจเย็นๆนะครับ เก้าสิบนาที อะไรครับ อ่ายากไหมนี่ ปไหนครับนี่ปไหนนี่ปหกโอ้ปหก ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำใจเย็นเก้าสิบคะแนนนู่นน่ะ เก้าสิบไม่ใช่เก้าสิบคะแนน เก้าสิบนาที นะครับตั้งใจกันทำด้วยความรอบคอบ สอบวิชาอะไรครับ อ๋อคณิตยากไหมลูก อ่าไม่ตั้งใจทำดีนะใจเย็นๆ ให้เวลากี่นาที ให้เวลานานไหม เออนานอยู่อย่าหลับก่อนนะ บรรยากาศการทดสอบทักษะวิชาการ ระดับชั้นป หนึ่ง นะระดับชั้นป หนึ่ง ทุกกลุ่ม สาระนะที่จัดขึ้นก็มีภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษสังคมศึกษาวิทยาศาสตร์ นะ ในชั้นป หนึ่ง ก็จะมีนักเรียนเข้าสอบ ประมาณเจ็ดสิบคนนะครับ นักเรียนก็อ่านข้อสอบเองนะครับทำข้อสอบเอง อันนี้บรรยากาศการทดสอบทักษะวิชาการของนักเรียนชั้นป สอง ทั้งห้ากลุ่มสาระวิชา ภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมศึกษาภาษาอังกฤษ นักเรียนก็สอบกลุ่มสาระใครสาระเรา นักเรียนตั้งใจทำทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครนอนหลับนะลูกนะ <laughs> บรรยากาศการทดสอบทักษะวิชาการ ของนักเรียนโรงเรียนการกุศลวัดบุรพานี่น่าจะเป็นชั้นมัธยมศึกษานะครับ มัธยมศึกษาปีที่สามม สามมาลูกเนี่ย วิชาอะไรครับเนี่ย วิทยาศาสตร์โอ้วิทยาศาสตร์ นักเรียนก็ทำด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ได้รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง บรรยากาศบรรยากาศการทดสอบนะครับวิชาอะไรครับวิชาอะไรครับเนี่ย ภาษาไทยโอ้ภาษาไทย ภาษาไทยมสองนะครับเน้นอ่านออกไหมครับ อ๋ออ่านออกอยู่ เป็นไงบ้างคะข้อสอบยากไหมคะ อ๋อยากอยู่ นี่คนนี้สงสัยง่ายเนี่ยนะ ง่ายไหมคะ
ไม่ใช่
ง่ายๆเอาภาษาไทยก็จะยาก เป็นไงบ้างคะยากไหมคะ
ยาก
ยากอ่านหนังสือไหมเมื่อคืนนี้ อืมต้องถามเนียนเป็นไงเนียนยากไหมครับ
ยากค่ะ
อ่านหนังสืออยู่เมื่อคืนนี้หรือ stream เกมทั้งคืน ให้ได้เหรียญทองกันทุกคนนะครับเนี่ย อ๋อเนี่ยเนี่ยคนอ้วนๆเนี่ยจะได้เหรียญทอง สวัสดีครับสอบอะไรครับ วิชาอะไรคะ ภาษาไทยเอาเสร็จแล้วเหรอเนี่ยคือนั่งเฉยๆอยู่นี่ เสร็จแล้วบ่ลูก เสร็จหรือยังครับ อ๋อยังอยู่ ยากไหมจ๊ะยากไหมครับ ยากมากหรือยากน้อย ยากมาก อ่านออกไหมคะ
เนาะ
อ่านออกอยู่เนาะเป็นยังไงเป็นจะได้ ระดับเหรียญทองไหมคะ เป็นยังไงอ่านหนังสือไหมเมื่อคืนนี้
ลืมค่ะ
อ๋อลืมอ่านมัวแต่เล่นเกมอยู่นะคะ มัวแต่ stream เกมทั้งคืนอยู่ ยังไงบ้างคะยากยากไหมคะ ยากอยู่ ทั้งหมดกี่ข้อคะเนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบข้อได้กี่ข้อแล้วคะเนี่ย
สิบ
ได้สิบข้อแล้วเหลืออีกสองนาทีก็จะหมดเวลานะคะเนี่ย อันนี้นั่งเรียบร้อยนะครับอย่าโชว์ขาดำหลายครับเนน อันนี้เพื่อนเขา จิตใจว้าวุ่นทำไม่ได้เลยข้อสอบเห็นไหมได้สิบข้อเองเห็นไหมเนี่ย มีเนนมาร่วมสอบด้วยนะครับสองตัวครับ อ๋อห้องนี้ทำด้วยความข้ามเข่ง ทำด้วยความตั้งใจนะครับ เป็นไงครับยากไหมครับ อ๋อยากอยู่ ในคนนี้ง่ายเลยเนาะเป็นไงครับง่ายหรือยากครับ อ๋อยากอยู่ ทางนี้ราคาเป็นไงบ้างคะ ยากอยู่ อันนี้ราคา ยากอยู่อ่านออกไหมล่ะอ่านออกอยู่เนาะ อ่านไม่ออกถามเนนนะคะน่ะถามเนนเนนหลับเลยเนี่ยน้ำละจิ้มเริ่มไหลแล้วนะ ท่องไว้นะครับสามร้อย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  สามร้อยต้องเป็นของเราสามร้อยต้องเป็นของเราท่องไว้เลยครับ ใกล้เสร็จหรือยังครับ เป็นไงข้อสอบยากไหมจ๊ะ ยากหรือเปล่า สอบวิชาอะไรคะเนี่ย อ๋อคณิตศาสตร์เป็นนักคิดตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย เสร็จหรือยังครับ อ๋อยังโอ้ให้นักกีฬามาสอบคณิตศาสตร์อ๋อ ตั้งใจสอบนะครับนี่มีไม่กี่คนเลยนี่เห็นไหมนี่ สู้สู้สู้ ท่องไว้สามร้อยสามร้อยสามร้อย ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำ ทำนะครับทำข้อไหนกาผิดก็ขีดนะครับ ขีดทิ้งเลยบอกเลยยังไง <laughs> ยากไหมลูก ไม่ยากชิวๆสบายสบายเนาะ
นักเรียนทำความเคารพ นมัสการหลวงพ่อเจ้า
ครับอ่าเชิญนั่งลงครับทำข้อสอบต่อไปครับ โอ้เดินมาหลายห้องมีห้องนี้แหละสวัสดีนี่ เดินมาหลายห้องแล้ว ยากไหมจ๊ะ อ๋อสบายสบายไม่ค่อยยาก เป็นไงลูกยากไหมคะ ไม่ค่อย สบายเลยเนาะใครได้อ่านหนังสือมัน ครับนี่เป็นบรรยากาศการทดสอบทักษะวิชาการของโรงเรียนการกุศล วัดบูรพานะครับในวิชาสังคมศึกษา ก็ไป ติดตามได้นะครับที่ช่องวัดบูรพาโพนงาม ครับห้องนี้สอบวิชาสังคมศึกษาไม่ยากไม่ยากง่ายๆอย่างนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ